จับหนูให้เช็คดูหนูนะครับว่า มันเป็นตัวผู้ไหมนะครับแค่นั้นนะครับโอเคจับสูงนะครับพยายามจับสูงเนาะ โอเคครับ ย่อนเลยครับบ่อละตัวบ่อละตัวครับ ถ้าไม่เป็นหนูไม่โดนหรอกเหรอ ไม่มันมีฟางครับ หนูมันเป็นอะไรมันโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สังเกตนะครับเราค่อยไปดูว่าเป็นบ่อไหนนะครับพยายามจับสูงนะครับโอกาสที่มันจะกัดเราไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับพี่ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะ
แยกคู่หมดเลย
ใช่ครับแต่ละกรงจะแยกคู่ไง ก็คือให้จับสูงไว้นะครับให้จับประมาณนี้ไว้เนาะ โอเคครับผม มันอาจจะมีชนกรงบ้างอะไรบ้างก็ค่อยๆเช็คดูเนาะว่ามันเป็นบ่อไหนมันหายไปอะไรยังไงเนาะเพราะว่าผมก็มาแถมอีกเนาะครับเพราะว่าการเดินทางมันมีทุกปัญหานะครับ
กี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณ 4 ปีครับจับสูงไว้นะครับจับสูงไว้
โอ้
เป็นคนเล่นประกาศบ่พี่
เอ้าผู้เลี้ยงนี่ก็ต้องเอามือค้นมึงก่อนนี่ครับ
ว่า
แมน
คนเลี้ยงมันเลี้ยงคนเลี้ยงสินะ
อย่าให้เขาตกใจครับ คือการจับหนูอย่าจับอย่างนี้อย่าจับลงมาต่ำครับเวลาเขาจะงูหัวเราสะบัดไม่ได้ ต้องจับไกลที่สุดครับแต่อย่าจับไปอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยพอดี ครับประเดิมเลยครับ ประเดิมเลยครับผมประเดิมไปนิดนึง
ครับผม
นั่นแหละครับผมหนูไม่ดูครับไม่ตกใจเท่าไหร่ วันไหนก็ได้ครับโอเค ครับผม มาถ่ายรูปหน่อย กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาส่งหนูนะครับเนาะมาส่งหนูของลูกฟาร์มนะครับอยู่กำแพงเพชรนะครับเนาะอยู่กำแพงเพชรกับประมาณนะครับ100ชุดนะครับประมาณ100ชุดเนาะ มีทั้งหนูน้อยหนูใหญ่นะครับเนาะพร้อมผสม50ชุดแล้วก็หนูประมาณ2เดือน3เดือนอีก50ชุดเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนะครับออกเดินทางประมาณตี 2นะครับเราจับหนูหัวตะแล้วนะครับจับหนูประมาณ2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวประมาณตี 2เพราะว่า มันร้อนนะครับขอนแก่นมันร้อน ก็เลยจับหนูเดึกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวมาหอดเท่าสมือนี้นะครับนอน นะครับนอนประมาณจัก ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงแหละครับแต่ก็ต้องฟ้าวไปส่งหนูให้ลูกค้าเนาะเพราะว่านะช่วงนี้มันร้อนนะครับโอกาสที่มันสูญเสียโอกาสที่มันจะตายนะมันสูงนะครับเนาะเพราะว่าของผมมีเคสหนึ่งที่ผมไปส่งอยู่ สมุทรสาครนะครับเนาะ สมุทรสาครเนี่ยผมไปส่ง200ชุดนะครับผมตายไปประมาณ เกือบ30โตนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า มันร้อนแล้วปรับสภาพบ่ทันเนาะครับเนาะเป็นรูปแบบที่ว่าปรับสภาพ บ่ค่อยได้นะครับเนาะ เป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ นะครับปรับสภาพบ่ทันนะครับเนาะปรับสภาพบ่ได้แบบใดนะครับก็คือหนูที่เอาไปนะครับเนาะ ความร้อนนะครับเนาะความร้อน ของแต่ละพื้นที่นะครับของอากาศของแต่ละพื้นที่บ่คือกันนะครับอยู่หั่นนะครับมันร้อนหลายบัดทีนี้ทำให้หนูมันเหงื่อออกหลายให้มันบ่กินอาหารนะอะไรประมาณนี้นะครับแพ้อากาศจังซี้มันก็เลยปรับสภาพบ่ทันปรับสภาพบ่ได้ในช่วงนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตายไปนะครับเนาะก็เลยต้อง มาส่งช่วงเช้าๆแดดเย็นๆนะครับโอ้แดดเย็นๆเพิ่นนะอากาศเย็นๆนะครับเนาะให้ ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะสิไปส่งช่วงบ่ายคือตะกี้บ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าต้องทำเวลานะครับก็เลยบ่ได้หลับได้นอนเนาะ เดี๋ยวจังใดนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวพาเบิ่งเพิ่นบ่เพิ่นนะครับเพราะว่าการลงทุนหลายอยู่นะครับ บ่การลงทุนหลายอยู่หลายแสนเติบอยู่ รถกะอัตคัดจังหน่อยนะครับทางมันแคบมันแก่อัดจังหน่อยเนาะเดี๋ยวจังใดจะไปเบิ่งบ่เพิ่นกันเนาะครับเนาะ เราจะมีเวลาดูไหมเนี่ยเนาะ
มันดุไหมเนี่ย
ถามว่าดูไหมมันขึ้นอยู่กับ การจับครับ การจับแบบไหนก็คือ ตอนเราจับมันอ่ะเขาเจ็บไหมถ้าหนูดูเนี่ยใส่กรงก็รู้เลยครับว่าเขาจะชนกรงก็จะตกใจ แต่เอาบ่อพอลงบ่อแล้วตอนจับตอนเขาเนี่ยถ้าเขาเจ็บเขาก็จะป้องกันตัวครับมันก็จะดุ แล้วเดี๋ยวจับให้ดูครับผม ได้เสร็จยังครับ
เก่งเร็วๆสิ
อะไรนะ
เขาจะได้เอาหนูลง
อะไรนะ
เลี้ยงอิฐบล็อกใส่ฟาง เขาบอกยังไม่พอ
ก็คือหนูมันอาศัยเอาที่ประมาณ ขนาดตัวครับผมขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเขาจะยอมกันอะไรประมาณนี้ครับขนาดตัวที่เท่ากันยอมกันก็ยอมครับแต่ไม่เสมอไปทุกตัวอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่ไม่มีหินก็ใส่ไปเลยนะเดี๋ยวหินมาใส่ทีหลัง
อืม
ฟางอะ ได้ไหมได้ไหม
ใส่เลยครับใส่เลยเอาค่อยหยิบใส่ที่หลังก็ได้ เพราะว่าหนูให้มันนั่นก็เอาใส่ไปเลยให้มันซุกในฟางก็ได้
เอา EM มาฉีดดิ
ตัวก็ใหญ่มันเดินทำไม
ใส่นี่พี่เก่ง เก่ง
อะไรฮะ
ตัวนี้ดิ้นไม่ได้เลย ติดกรงเลย
พี่จับไหมครับอยู่บ้าน
ผมไม่ได้จับ
ไม่ได้จับใช่ไหม
ใช้ อุปกรณ์ช่วย
ใช้ครีมจับใช่ไหมครับ
นี่เอาลงเลยใช่ไหมครับ
อะไรครับเอาลง
เก่ง เก่งมาช่วยจับดีกว่าเดี๋ยวกูเอาอันนั้นเลี้ยงให้
พี่ใช้ครีมจับก็ได้นะครับคือ
อันนี้เลย อันน้องเป็นคนจับ
มีครีมไหมครับ มีอุปกรณ์จับไหมจับหนูให้เช็คดูหนูนะครับว่า มันเป็นตัวผู้ไหมนะครับแค่นั้นนะครับโอเคจับตรงสูงนะครับพยายามจับตรงสูงเนาะ โอเคครับ
หย่อนไปแล้วใช่ไหม
ย่อนเลยครับบ่อเลือดตัวบ่อเลือดตัวครับ
ถ้าไม่ปิดมันไม่โดดออกหรอ
ไม่ครับมันมีฟางครับ อย่างที่ว่าเมื่อกี้หนูมันเป็นอะไรมันโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สังเกตนะครับเราค่อยไปดูว่าเป็นแบบไหนนะพยายามจับตรงสูงนะครับโอกาสที่มันจะกัดเราไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับพี่ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะ
อ๋อตัวผู้หมดเลย
ใช่ครับแต่ละพวงจะแยกคู่เมียครับ
อืม
ก็คือให้จับตรงสูงไว้นะครับให้จับประมาณนี้ไว้เนาะ
โอ้เป็นไร
เนี่ยมันมี โอเคครับผม มันอาจจะมีชนกรงบ้างอะไรบ้างก็ค่อยๆเช็คดูเนาะว่ามันเป็นบ่อไหนมันสูญหายไปอะไรยังไงเนาะเพราะว่าผมเอามาแถมอยู่เนาะครับเพราะว่าการเดินทางมันมีทุกปัญหานะครับ
อืม เล็กอีกแก้วของใคร เออกินเถอะเออหอยหน่อยสีแดงๆให้มันอ่ะเออ เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ4 ปีครับจับตรงสูงไว้นะครับจับตรงสูงไว้
กี่ตัวแล้วนะ
4 ปีแล้ว
พยายามจับตรงสูงนะครับไม่ใช่อะไรหรอกหนูมันตกใจมันเดินทางนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณ11นะครับ น้ำอีกกลุ่มเขาอีก ทำไมตัวนี้ไม่เข้าไปเลย
นี่
ดูก่อน แล้วอย่างนี้ใครจะนอนเฝ้า เขาจะนอนกันหมด
ข้างนี้ใส่
อะไร
ของผมใช่ไหม ไม่แผลหมด
จำไว้นะครับจำไว้นะว่ามันจะหายมันไหมเอาไปสองนะครับ
อะไรนะ
ตัวนี้ที่เป็นแผลให้จำไว้นะครับบอกให้จำไว้เนาะเพราะว่าเอามาส่งแล้วมันแถมแล้วผมมันตายอะไรประมาณนี้ครับจะได้เก็บได้ แต่ว่าเอามาไม่ใช่ว่าจะรอดทุกตัวนะครับ
เดินตามใจ
ครับ
อย่าให้เขาตกใจครับ
เอาเขาตกใจ ใช่ครับ
อย่าให้ตกใจอย่าให้เจ็บก็ถ้าเจ็บจะ
ต้องป้องกันตัวครับ
เขาตกใจปุ๊บเขาจะป้องกันตัวแล้วขู่
ฟาง
แล้วกัน
ใส่ฟางอยู่
ไม่ใช่ให้มันเดินให้มันนั่งไม่ให้มัน เดิน
เอาผมยังไม่ใส่อีกอ่ะ
อันนี้มีกี่บอก
50
นี่ก็พอดีใช่ไหม กรงเนาะ แถมไว้6ตัวนะครับแล้วค่อยไอ้ที่มัน
ค่ะ
ที่ว่าเป็นแผลหรืออะไรที่ว่ามันโดนชนกรงอะไรถ้ามันตายนะครับค่อยเอาไปเปลี่ยนเนาะ
อืม
บางทีก็คือบางครั้งนะเอาไปวันนี้ยังไม่ตายหรอกแต่ก็คือมันอาจจะแพ้ตัวเมียก็ได้นะมันเกิดได้ทุกอย่างเนาะ แถมไว้ให้6กรง6บ่อนะครับตัวผู้นะสำหรับตัวผู้เนาะ ดูเพศด้วยนะครับว่ามันเป็นตัวเมียจริงไหมนะครับผมเอามาให้ไม่ใช่ว่าเอาตัวผู้ให้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
บ่อละ2ไหมครับพี่บ่อละ2 ไหม
แล้วสองสอง
2ก็ปิดเลยนะครับปิดเลยพี่จะได้จำได้นะครับ
ใช่ไหมช็อกอยู่ไหน
ต้องอะไร
ช็อกที่เขียนอ่ะ
อืม
แล้วปิดแล้วเก่ง
เอาอันนี้ผสม
อันนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ใช่ป่ะอันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
1 2 3 4 5 6
บูนของเขาเนาะ
อืมแล้วให้เต็มช้อน
ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผม
วันหนึ่งอะนะ
ต่อตัวครับต่อตัว
อ๋อหนึ่งช้อนโต๊ะต่อตัว
ใช่ครับแล้วก็ให้มันก็ไม่ได้เป๊ะเสมอไปแล้วก็ดูที่ว่า เราให้เขากินหมดไหมครับแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ ไม่ต้องให้เยอะ
ครับผมถ้าเขากินหมดถ้าแล้วหนูมันยังผอมยังไงเราก็เพิ่มให้ครับ
อืม
ดูที่สังเกตเอาเนาะ
จ้า
ดูความสมบูรณ์
ดูความสมบูรณ์เอาเนาะ
มันจะออกง่ายกว่าอ้วนถ้าอ้วนเกินไปก็ไม่ได้
ครับ คือถ้าอ้วนมันสะสมไขมันครับ
มันจะไม่ออกลูกด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันไม่แข็งแรง
ก็คือหนูซื้อขายอ่ะอ้วนไม่เป็นไรครับแต่ถ้าทำพ่อไม่ฟันก็คือให้มันหุ่
ตัวละ
นนางแบบ
ตัวใหญ่ สอง ไม่เป็นไรเวลาดูอยู่มันโดดอยู่
อยากให้มันได้เนาะอยากให้มันได้ทุกตัวครับ
อืม
ตัวที่สอง
ไป ไปโกงกันเลย แล้วก็คือเราจะนับได้เลยว่า หลังจากเราเห็นนมวันแรกเราก็จะนับกันประมาณ20 กว่าวันนะครับเราจะรู้ไงเราจะรู้รอบครับแต่ถ้าเราไม่เช็คก็คือเราจะรออย่างเดียวเราไม่รู้ว่าหนูมันยอมกันไม่ยอมกันอะไรประมาณนี้เนาะก็คือให้เช็คเรื่อยๆครับทุกอาทิตย์ก็ได้เช็คว่าบ่อนี้เริ่มท้องแล้วก็คือสมมติว่าบ่อนี้เริ่มท้องแล้วเราก็บันทึกไว้ตั้งแต่เราเห็นนั่นแหละเราก็จะรู้ว่าไม่เกิน1 เดือนก็ต้องคลอด ถ้าภายใน1 เดือนเขาไม่คลอดแสดงว่าเขาคลอดออกมาเขาขาดลูกจริงไหมเราก็ค่อยไปแก้ไขทีละบ่อเอาว่าบ่อนี้เขามีปัญหาเรื่องการลูกเนาะแล้วก็ ลองเอา อะไรเอาอิฐออกดูมันจะหายไหมหรืออะไรประมาณนี้ก็คือค่อยๆสังเกตเอาแต่ถ้าเราไม่เช็คเราวิ่งรออย่างเดียวรอที่ไม่มีต้นหาสาเหตุเนาะว่าไม่รู้ว่าหนูมันยอมกันไม่ยอมอะไรประมาณนี้ไงอะไรประมาณนี้เนาะ
ไม่เช็ค
ครับผมเช็คตลอดว่าหลังจากนี้หนูหลังจากนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเช็คก็คือเขาเห็นเราหนูเขายอมกันแล้วถ้าไม่เห็นแสดงว่าบ่อนี้ไม่ยอมกันหลังจากนี้ประมาณ2 อาทิตย์ เช็คเขาเห็นรอนมแล้วถ้าหลังจากนี้ประมาณ2 อาทิตย์ก็เขายังไม่เห็นราวนมแสดงว่าบ่อนี้เขาไม่ยอมกันแล้วไม่ยอมก็คือให้สลับแต่หลังจากนี้ประมาณ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ก็ได้ถ้ายังไม่เห็นราวนมให้สลับเพราะว่าหนูมันพร้อมแล้วช่องคลอดก็เปิดแล้วแต่อยู่ที่ว่าเขาจะยอมไม่ยอมแค่นั้นครับ ไม่มีหมันก็คือหลังจากเนี้ยสมมติว่าผมมาลงหนูพร้อมผสม4 เดือนครึ่ง3 เดือนครึ่งหลังจากนี้ไปประมาณสัก2 เดือน3 เดือนเขาไม่ผสมกันอะไรประมาณเนี้ยมันจะอ้วนไขมันร่างกาย มันจะสะสมมาก มันจะไม่สามารถให้ตัวผู้มัน ฝากละอะไรฝากสเปิร์มมันได้มันก็จะขับออกมันจะไม่หมันนะครับแต่มันท้องมันอ้วนเกินไปมันก็จะขับออก
อืม อืม
มันจะฝากไม่ได้ก็คือถ้าเราเช็คทุกเดือนเราก็จะรู้เราจะไม่ปล่อยให้มันอ้วนได้อะไรประมาณนี้เนาะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะ
อืม อืม
ก็มีอะไรก็ค่อยถามไปก็แล้วกันครับ
น้ำเท่าไหร่มันกินน้ำ
มาเล่นครับมาเล่นมันต้องเล่นก่อนก็คือมันร้อนนี่ครับตอนเนี้ยใช่ก็คือเขาเล่นแล้วก็ไม่ได้กินหมดทุกไง
เอง
นะ
เป็นทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ
54,600
รวมถุงน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้ำพันหก
ครับผม
น้ำ
ครับ
รวมมาแล้ว40,000อันนี้เหลือส่วนต่างนะแล้วก็ 4,600
ครับผม ครับผมครับผม มาครับผม
มองกล้องนะหนึ่งสองรูปนะครับหนึ่งสอง
ครับผม
เดี๋ยวส่งรูปไปให้นะครับ
ครับผมครับผม
นับก่อนก็ได้ครับ สี่โกนไปก็เหมือนตัดมันตัดต้นอยู่แล้วแหละ
4,600 นะครับ ครับผมยังไงก็
เรา
ขอบคุณมากนะครับยังไงผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนเนอกมีปัญหาอะไรยังไงก็โทรหาผมนะครับ
แต่โกงขึ้นมา
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ 4 48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ
โอ้ย
โอ้ยนับดีๆเด้อเดี๋ยวแม่กำมือทางไหนเด้อ
โอ้ยซื้อหนูมา34,000หนึ่งซื้อขึ้นแต่ว่าพุ่นน่ะสิ5,000เออสิ50,000พุ่นน่ะ
ซื้อขึ้นกลับดิ
ซื้อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึงไหม
จักเดือนอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้น
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลาย ผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีสินะครับ ผม
อยากเอาไปบ่หมดจริง
เรียกว่าไปว่าเมื่อนี่แย่ใจอยู่ครับเอาไปว่าเมื่อ
แต่สดแต่สดสด
ยังอยู่ประมาณจะแล้ว50-60ตัวนี่แหละ
กะว่าจะกง
อันนี้ครับ
กงเบิด
กะ
กงมันเบิด
อันนี้ครับกาว่าจะอยู่ประมาณสักสองกงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
กงเบิดพอดีเลย
สามกงผม30กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500โต
อ่ะแล้วก็กงก็อยู่นั่นสองกงบ่เห็น
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำเรียน
มันบ่ได้จังหวะ
แมนครับ
มันบ่ได้
แมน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 
เออมันจัดไม่เข้าที่กัน
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
คิดผิดสอง 21,200นะครับเนาะ21,200คิดตรงกันนี่เนาะทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เ
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
โทรหาเราไอ้โทรหาเราโทรหาไง
เอา พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แมนเอาเบี้ยมาเบื้องเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักได้ยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้
เอาลงมาแล้วนี่
หน้าเมา
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาบ่คือเอา
เอาเราใจเย็นครับอย่างนั้นนะ
แสดงก็21,200
นับเงินก็ยัง
เอาลูกมันคนใจยายลูกเนี่ย
เอาอันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้
ผมบ่มีเงินทอนบ่ไปยังแต่20,000หมื่นคนกันซั่น
ให้ทอนให้ยังให้ไปเลย
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะอันนี้ทอน300นะครับเนาะ ครับผมเนาะครับถูกต้องครับเนาะวันนี้เอาคงขึ้นได้บัดนี้ พอได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวันละ20,000พุ่นนะแต่ว่าได้ตลอดคนลือคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนอะไรก็สร้างมันเนาะ
โอเค
เอาไว้นับเบิ่งครับพอ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบ่หัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แสดงว่าอันนี้1
แม่นครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวทัน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
ครบร้อยโอเค
ครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ
เออ
ผมคงเลย กดติดตามและกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม